มาแล้ว มาแล้ว หัวนี่แหละหัว เอาแล้วนะ
เอายืนอยู่เต็มเลย
เออลื้อเลยลื้อเลย
เอาเรื่อยเอาเรื่อย
เจ้าของรถนั่งภาษีแล้วอะ
มีน้ำยาวไหมเนี่ย น้ำยาวเกี่ยวดิ
ขอให้เห็นหัวอย่างเดียวเอาหัวไปเก็บไว้ไหน ข้างแก้มเลยเฮ้ย
อยู่ข้างแก้มพี่ ติดเครื่องเลี้ยวล้อได้ไหม เลี้ยวล้อออกเลยเลี้ยวล้อหักมันกันได้ไหม
อุ้ยอุ้ย เลื้อยยก
หยับแล้วไม่ได้หาง
พี่ไม่รู้ด้วยนะพี่ตกใจพี่ถอย
หมู่บ้านเซ็นทรัลพาร์ค2ติดกับแมคโดนัลด์พัทยากลางรับผู้ป่วยสรพติด12
ไปปล่อยไปอยู่ที่ของ นั่นน่ะหัวลงล่างป่ะเนี่ย
มึงจะเกี่ยวทำไมน่ะ
เยี่ยวแตกขี้แตก ขี้แตกด้วย อันนี้แลบลิ้น
ไปเอา
อีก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 
เอ้ย ไหนวะหัวมันไหนวะจะดูหัวมันแล้วโอเค จับยัง
ยัง
เอา ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วมาแล้ว มาแล้ว หัวนี่แหละหัว
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะ
นั่นแหละ
นี่ไง
จบ
เฮ้ยพี่
เอาชิบหายแล้วลืมเดี๋ยวมัด
ถูกไหม
ถุงถุง
ฝากส่งมาได้เลย
มาจับหางหน่อยจับหางหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
จับหางจับหางรัดแล้ว
ไม้ออกก่อน
ปล่อยปะปล่อย ปล่อยปะปล่อย เอาไม้ออกสิ
หลุดไม้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ยเมื่อยเว้ยเดี๋ยว ผมไม่ตัวละ
ปล่อยลงมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงไปเอาเชือกมา
ปล่อยแล้ว
ปล่อยเลย เชือกอะไรก็เชือกอะไรก็ได้มาพอกัน